ปลาไล่ไม่กัดมีวิธีแก้ไหมครับ นั่นแหละครับ คือ อย่างพวกผมอย่างผมเองอ่ะ ผมจะมองเรื่องของเขาเรียกว่า สัตว์สโตรกอ่ะ คือการกรอของผมสมมติว่าเรารู้ว่าปลาตามเนี่ย บางทีจะชะลอจังหวะ บางทีจะชะลอจังหวะ แล้วก็จะมีการสับ คืออะไรเหมือนการที่บอกจะพุ่งหนีอ่ะ ด้วยที่เหยื่อที่ผมออกแบบมันไม่ใช่เหยื่อที่หนัก หนักจนแบบหยุดแล้วจมอ่ะ คือหยุดแล้วจะค่อยๆจม ดังนั้นการทิ้งจังหวะ แล้วก็เร่งเหมือนกับแบบเหมือนสัตว์จะหนีอ่ะ ผู้ล่าเห็นจะหนีมันก็จะขย้ำตาม ซึ่งเทคนิคนี้ผมใช้ก็เจอประจำครับ แต่เชื่อไหมครับนะชำนาญณวันนี้ผมจะเจอคือ มือใหม่ หรือมือที่ ส่วนใหญ่คนที่ไม่ได้ผ่านจากการดูคลิปวิดีโอผม หรือไม่ได้เรียนรู้จากคนรุ่นเก่านะครับ ถ้าใครก็ตามที่ไปดู YouTube ของคนรุ่นใหม่ สังเกตเลยเขาจะกรอมาคือ ไม่รู้ครับบางทีคนเร็วก็เร็วแบบ เร็วเหมือนพวกไอ้ฟาสอะ ก็ คือ บางทีเอ๊ะมันจะรีบไปไหน จะเจออย่างนี้บ่อย ผมไปเขื่อน คลองใหญ่เมื่อประมาณ3 ปีที่แล้ว คลองใหญ่เมื่อ3 ปีที่แล้วไตวิน พาผมลงเรือแล้วผมตี ไตวินบอกเฮ้ยพี่ตีอย่างนี้เหรอ อ้าวผมก็เลยถามอ้าวทำไมเหรอวิน ผมเพิ่งเคยเห็นว่ะพี่ เฮ้ย จริงเดี๋ยววิน บอกใช่พี่ ไตวินคลองใหญ่ <laughs> บอกว่าผมเห็นพี่คือไตวินอ่ะมันลูกค้าเขาเยอะ เขารับแทบจะไม่มีวันพักเลย แต่เขาบอกว่าลูกค้าเหรอพี่ก็กรอมาปลาถ้าตีพวกบัตเบดก็แป้ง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 หรือถ้าพวกที่ลากเร็วเนี่ย ฟาดแต่ของผมลาก ทุกในหนึ่งไม้ตีลากเป็นกรอบแป๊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 บ คือแล้วแต่จะใส่อ่ะมันไม่มี step อะไรของมันเพราะผมไม่รู้มันจะกิน step ไหนผมไม่ใช่ปลา ผมก็ลากมั่วของผม บางทีมือขยับโป้งเองโป้งเองอะไรของผม สมาธิผมอยู่หรือบางทีผมเหม่อมองไปหาตรงอื่นตอนที่ผมตีจอน ไอ้วินก็ประมาณว่าพี่ยุกยิกอะไร กูหาหมายที่กูจะตีไม้ต่อไป แต่มือผมก็จะอยู่ของผมก้องเก้งก้องเก้งของผมไป นั่นคือเป็นสิ่งที่บอกเฮ้ย เมื่อ3 ปีที่แล้วไอ้ไต่วินซึ่งไต่ดังและลงแขกลงเยอะไต่ไม่เคยเจอแบบนี้ ก็เลยอ๋อ เพราะหนึ่งคือแบรนด์ผมหรือตัวผมเองณปัจจุบันไม่ใช่คนที่ เด็กรุ่นใหม่แทบจะไม่รู้จักผมหรอก ดังนั้นเทคนิคหรือทริคต่างๆเนี่ยที่คนรุ่นเก่าเล่นกันเนี่ย มันจะเลือนหายไป